วันนี้แม่สวยพาไป เบิ่งป่าบัก แบ หลายคัก งามงามเป็นดอก เป็นดอกคักดอกแน่ จากกัน เมื่อคืนกับฝนตก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่สวยในเด้อ แม่สวยมือใหม่ <laughs> ไม่หลายปีแล้วแต่บ่นี่จักเที่ยบ่มีบ่ได้แม่สวยบ่ได้ลงคลิปต่อเนื่องแหมแม่สวยก็เลยบ่ค่อยบ่ได้ผ่านกฎเพิ่นจักเที่ย ค่าแต่ยากหันยากนี่อยู่หลายหลายก็เลย ก็เลยบ่ค่อยได้นี่บ่ได้ค่อยได้ลงคลิปบ่ได้ไปนั่นไปนี่อย่าง แม่สวยกลับไทยไป ตั้งห้าหกเดือนแม่สวยก็บ่ได้ลงคลิป บ่ได้ลงอันนี้นำให้เพิ่น มื้อนี้แม่สวยกลับมาสวีเดนแม่สวยก็เลยจะเฮ็ดคลิปอันเก็บบักแบตกปลาพาหมู่ตอนนี้แม่สวยสิพาหมู่ไปเบิ่งปลาบักกัน ปลาหมากัน บักแบจ้ะ เบิ่งสิดกส่ำใด ก็เลยสิพาหมู่แม่สวยแนมไปหนูว่ามันคักเลยแล้วปีนี้นะว่าคักอยู่ แบบปีนี้ แนมไปข้างทางสิหน่วยแดงจึงครึ่งดอกแดงจึงครึ่งพุ่นน่ะ ดกคักเพิ่น นำข้างทางจังซี่นะก็คัก เบิ่ง มันบ่ค่อยได้แนมเห็นดอกแต่คลิปนี้ก็สิ คลิปนี้ก็สิคลิปพาไปเบิ่งล่ะ <laughs> ฮอดป่ามันก็สิพาไปเบิ่งแล้วก็จะต่อคลิปอีกฮอดป่าก็สิมีคลิปอีกคลิปหนึ่งอีก ซอยเด้อซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่สวยนะให้แม่สวยผ่านนั่นกดเพิ่นเร็วๆแน่ ซอยแม่สวยแน่เด้อสุผู้สุคนเด้อ ซอยแม่สวยแน่เด้อ ว่าได้ผ่านกดเพิ่นแน่
Hallå, tjena!
กด YouTube เพิ่นนี่เบิ่งปลาบักแบนี่โอ้ปลาบักแบแม่นอยู่ปลาบักแบเบิ่ง ดอกมันนี่แนมไปนี่ป๊าด คันมันถูกแดดดอกมันก็สีแดงนะคันมันอยู่ในร่มแดดดอกก็สีขาวจันพานเลย งามคักพุ่นน่ะนั่น เบิ่ง นี่น่ะเบิ่ง เบิ่งนำทางก็พอแห้งแล้วล่ะหน่วยมันดอกมันน่ะ ว่าแม่นคักแล้ว แม่สวยน่ะว่าว่ามันคักแล้วแหมเบิ่งนำทางก็ได้ เป็นคักเป็นแน่ได้ปีนี้นะบักแบ แม่สวยคันฝนตกใส่นี่หน่วยมันนี่เบิ่งบ่ได้เลย สิดกคักดกแน่ ซุปีนี้ฝนบ่ค่อยเร่งให้หลายหลายหน่วยก็บ่ค่อยใหญ่ ก็บ่ค่อยดกเท่าใดแต่ก็มันมีเป็นบางหม่องเนาะเป็นบางหม่องที่ว่ามันอันนี้ สิเป็นบางหม่องแน่ สิเป็นบางหม่องแน่มันอันนี้ ป่านี่ก็สิมีอยู่นี่เนี่ยบักออกกะแบเนาะ มันสิเป็นบางหม่องปีที่แล้วนี่ก็เป็นหน่วยเป็นบางหม่องคือกันหน่วยดกเป็นบางหม่องแต่หั้นหน่วยบ่ใหญ่ ปีนี้ว่าคักอยู่ดอกคือว่าแม่สวยเห็นฝนเมื่อคืนฝนก็ตกห่ำ ก็สินี่ก็สิหน่วยใหญ่อยู่เนาะเพิ่นว่า แม่สวยว่ามันสิหน่วยใหญ่อยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่สวยนี่เด้อแม่สวยคนอุดรน้ำโสมจ้ะ มาอยู่สวีเดนหลายปีแล้วล่ะแต่แต่เห็นนี้ คลิปเฮ็ดคลิปยามใดก็บ่ผ่านจักเที่ยจะแม่นอันแม่สวยก็เลยสิมาละเฮ็ดคลิปเก็บบักไม้ เก็บบักแบเก็บบักยูตอนเก็บบักลิงงอนเก็บบางหยังนี่ล่ะให้หมู่เบิ่งตอนนี้แม่สวยนี่พามาเบิ่งป่ามัน ตอนนี้ป่ามันโอ้ยป่าหน่วยดกคักดกแน่ ป่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ป่ามันหน่วยดกคักดกแน่เด้อ ป่ามันหน่วยมันดกคัก เบิ่งหน่วยมันเบิ่งอันดอกมันนั่นแม่สวยแนมไปเบิ่งนี่แดงใจวายอยู่แดงเป็น อันนี้พุ่นน่ะแนมเบิ่งโลด เบิ่งหน่วยมันน่ะหลายคักหลายแน่เด้ดอกมันบ่แม่นทันเป็นหน่วยดอกเป็นดอกมันดอกนี่ดกคักขนาดได้ปีนี้มีสู่นี่เลย ดกคักดกแน่แม่สวยจนออนซอนแม่สวยว่าป๊าดปีนี้นะสิเก็บหวาดเก็บไหวบ่บักแบ กระดอกกระเดียคัก ป่าหมักแบ ป่าหมักแบแถวนี้เป็นป่าบักแบ ข้ามสะพานกลับบ้านแล้วจ้ะ สะพานสูงสะพานนี่เพิ่นเปิดได้เด้เพิ่นให้เรือเข้าไปได้ก็สิเปิดสะพานเปิดปิดสะพานเปิดปิดได้จ้ะนี่สะพานนี่ สวยจ้ะสวยสะพานนี่เบิ่งแม่น้ำกว้าง กว้างคักอีหลี หาหม้องหม้องตกปลาแม่สวยแล้วหาหม้องหากินแม่สวยแล้วนำหมู่นี้ นี่ สิเข้าอ่าสิเข้าเมือง เข้าในเมืองแล้วจ้ะนี่เป็นโรงแรม โรงแรมสตาร์ทอ่าโรงแรม ฮาสบอเดนเบิ่งแคมปิ้งเพิ่น คนมาพักหลายหลายมีแต่หลายประเทศล่ะเขามาพักนำหมู่นี้ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งหมากแบกลับมาแล้ว พามาเบิ่งสิพามาเบิ่งป่าเห็ด ให้เบิ่งซื่อๆดอกบ่ได้ลงรถเบิ่งดอกกันเพราะว่ามันบ่ทันได้ขึ้นตอนนี้บ่ทันได้ขึ้นป่าเห็ดแถวนี้ที่เป็นป่าเห็ดอันเผิ้งเผิ้งอัน เผิ้งหวานเห็ดเผิ้งคันยู เห็ดเผิ้งคันยัว คันยูฮานคันยูคันยวนบ่อิหยังก็เพิ่นว่าอันนี้ข้างนี้มันสิเป็นเห็ดหอม ข้างนี้นะเป็นเห็ดหอมขึ้นเห็ดหอมเห็ดเผิ้งหวานเห็ดหอมคือมันสิขึ้นแถวนี้จ้ะแต่มันบ่ทันได้ขึ้นดอกตอนนี้ประมาณจักเดือนกว่าๆเดือนกว่าๆนี่ก็เริ่มแล้วเริ่มเก็บได้แล้วจ้ะเริ่มมีเก็บพากันมาเก็บแล้วนี่ทางปลอดโปร่งดีจ้ะ บรรยากาศวันนี้แดดแอมแซมจักหน่อย บรรยากาศสวยงามมากๆเลยมื้อนี้ แต่ว่าออกจากนี้เข้าบ้านเข้าบ้านแม่สวยจะไปตกปลาจ้ะสิไปตกปลาเข้าบ้านนี่สิไปตกปลาได้บัดนี้ เลยเฮ็ดคลิปตกปลาให้อันนี้สิเป็นคลิปหนึ่งเด้อแม่สวยสิเขียนไว้คลิปนี้คลิปพาไปเบิ่งบักแบจ้ะพาไปหาเบิ่งป่าหาเบิ่งบักแบคลิปคลิปสองนี่มันสิเป็นคลิปอัน คลิปฮอดป่าแล้วคลิปป่าเบิ่งป่าบักแบแล้วจ้ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเดี๋ยวค่อย อันเบิ่งคลิปหนึ่งคลิปสองเด้อจ้ะคลิปหนึ่งนี่สิพาพาไปออกไปบ้านออกจากบ้านจ้ะ แล้วคลิปสองนี่สิเป็นฮอดสวนมันฮอดป่าบักแบ นี่เป็นป่าเห็ดเด้อป่าเห็ดนี่เห็ดหอมแม่คันมาเก็บทันโอ้ย หลายคัก คันมาเก็บทันมันมันคันมีเวลามันก็ได้มาเก็บแต่ส่วนมากมันสิบ่ได้ค่อยมีเวลามาเก็บดอกเพราะว่า ข้าแต่ไปหาเก็บบักไม้อยู่ก็เลยบ่ค่อยได้มาเก็บ คันเวลาเสี้ยวเวลามาจักหน่อยนี่มาเก็บก็ได้ ได้พอแกงได้พอผัดเขาสิเฮ็ดตำแจ่วเฮ็ดตำแจ่วแหน่ไปจั่งซั้นเนาะเห็ดหอมมันเฮ็ดบ้าคนอีสานเรามันเฮ็ดได้หลายอย่างเฮ็ดกินหลายอย่าง ซุปบ่ ตำแจ่วบ่ มันสิหอมแซ่บ เห็ดอั่นเห็ดหอมแต่แพงเดะกิโลหนึ่ง เป็นพันพู้นน่ะ เขาเจ้ารับซื้อกันเนาะส่วนมากเขาเจ้าก็ ร้านอาหารเขาเจ้าสิซื้อรับซื้อไป คนไทยเรานี่ก็มีแต่เก็บไปกินนั่นแหละ เก็บไปกินบางเทื่อผู้ใดหลายหลายเพิ่นก็ขายนำ ขายได้หลายนำนี่คักงามคักข้างทางงามแม่สวยว่าโอ้ยงามคักข้างทางมัน นี่ป่าเห็ดล่ะจ้ะป่าเห็ดป่าเห็ดจ้ะแถวนี้ ป่าเห็ดป่าหยังเราแล้วเก็บ เก็บกันบรรยากาศมื้อนี้ดีคัก แดด บ่หนาวปานใดจ้ะ ประมาณ สิบเจ็ดตอนนี้สิบเจ็ดสิบเจ็ดองศา บ่หนาวปานใดจ้ะสิบเจ็ดองศา ว่าเราก็ใส่เสื้อกันหนาวออกอยู่ในนอกบ้านก็ได้ สิบเจ็ดองศาตอนนี้สิบเจ็ดองศาจ้ะ แดดกำลังอุ่นๆแต่ บ่ายบ่ายโมงครึ่งจ้ะบ่ายโมงครึ่งเข้าไปในนี่เส้นแยกไปนี่ก็เข้าไปป่าเห็ดคือกัน เข้าป่าไปเห็ดหวานเห็ดเผิ้งหอมคือกันโอ้เห็ดหอมคือกันจ้ะป่าบักลิงงอกลิงงอนเข้าไปในนี่แล้วโอ้ย คันมีรถไปเก็บนี่โอ้ยบ่ต้องไปไกลดอกจ้ะเก็บนำแล้วแถวบ้านแถวหยังเฮาก็ได้หลายเก็บได้หลายจ้ะ แม่สวยนี่มันคักเรื่องเก็บบักไม้นี่มันคัก พาหมู่ไป พาเอารถอั่นเอารถเอโลพ่อใหญ่ไปเก็บ ได้เทื่อละสิบโลยี่สิบโลแล้วก็กลับบ้านบ่ได้เก็บโดนคือหมู่ นี่ ป่านนี้ เบิ่งไปเรื่อยๆข้างทางเพิ่นงาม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 อีหลีบรรยากาศบ้านเพิ่นงามสวยงาม บรรยากาศบริสุทธิ์อีหลีบ้านเพิ่น เบิ่งข้างทางเนาะเบิ่งข้างทางก็งามเนาะ แม่ช่วยชอบเบิ่งงามข้างทางตอนหิมะลงยังคัก นำข้างทางโอ้ย หายก็อยู่อั่น แต่ก็บ่ฮู้ดอกนะคือจั่งอยู่ในสวรรค์ <laughs> แม่สวยว่าเนาะมันอยู่ในสวรรค์นี่ขาวเป็น คือจั่งอันนี้เนาะดอกฝ้ายดอกหยังนี่ขาวงามมัน มันตกลงมาแล้วมันมาติดกับอั่นติดกับต้นไม้เนาะ งามหลายหน้านี่หน้าร้อนก็งามคือกันเบิ่งใบไม้ขึ้นเขียวงาม ดอกไม้ดอกไม้ข้างหนทางก็งามคัก แม่สวยก็ว่าเอาจบคลิปนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวค่อยอั่นอันนี้ เดี๋ยวค่อยเบิ่งคลิปตกปลาแม่สวยสิเบิ่งแม่สวยสิเฮ็ดคลิปนี้เป็นคลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามแม่แม่สวยสิเขียนไว้เอาเพราะว่าหมู่จะได้ติดตามได้ง่ายๆว่าโอ๊ยกลับไปเบิ่งคลิปหนึ่งคลิปสองแม่สวยก่อนเนาะสิมาถ้าอยากกลับย้อนไปเบิ่งสินะมันสิได้เบิ่งง่ายเนาะ อันเอาแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะจบคลิปนี้ก่อนอย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แม่สวยแหน่ขอบคุณหลายๆขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าเด้อหวัดดีจ้าหวัดดีสุคนเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า